กันใน ความหมายของพระพุทธรูปหรือความหมายสิ่งที่อยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้ว่ามีอะไรบ้างเราเห็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นั้นปางอะไรคะ นั่งขัดสมาธิมือขวาทับมือ ซ้ายขาขวาทับขาซ้ายท่านั่งสมาธินี้เป็นท่าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ดังนั้นที่คุณครูพระอาจารย์บอกว่าเอาเตรียมตัวทำสมาธินั่นหมายความว่าเรากำลังนั่งท่าเสมือน แบบพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่ทำให้เราเกิดบุญเกิดปัญญาเกิดกุศล นะพบทางสว่างหรือบางคนอาจจะใช้ท่านี้ในการนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานจนกลายเป็นพระอรหันต์ก็มี ด้วยท่านี้เองที่ทำให้พระพุทธเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็มีเหล่าทวยเทพต่างๆเลยนะคะเหล่าทวยเทพต่างๆเลยเนี่ยก็มาน้อมสักการะบูชายอมรับศรัทธาเลื่อมใสและนับถือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเององค์ที่สอง พระพุทธชินราชาหรือพระพุทธชินราชพระพุทธชินราชองค์ที่สองนี้ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่งามที่สุดของประเทศไทยมีอายุหลายร้อยปีองค์นี้นะคะมีอายุหลายร้อยปีทำด้วยอะไรคะทำด้วยทองคำบริสุทธิ์และประดับด้วยอัญมณีอันเลอค่ามีอายุไม่ต่ำกว่าสี่ร้อยถึงห้าร้อยปี แต่สร้างมาเมื่อใดนั้นหารู้ได้ไหมแต่ตามตำนานบอกว่าเป็นพระพุทธรูปที่พระอินทร์เสด็จลงมาจากสวรรค์แล้วก็มาสร้างเอาไว้พระอินทร์คนไหนเอ่ยเราเห็นผู้ชายสีเขียวคนนั้นไหมเห็นไหมองค์สีเขียวเขียวตัวเขียวเขียวที่เป็นภาพไหมคะ อ่าพระอินทร์จะเป็นผู้ชายตัวสีเขียวทั้งองค์ นะท่านจะชอบแปลงกายมาเมืองมนุษย์แล้วก็มาทำบุญมาทำบุญกับพระอริยสงฆ์มาทำบุญกับพระอรหันต์ชอบมาทำบุญกับพระพุทธเจ้าและชอบมาช่วยเหลือมนุษย์ที่มีบุญญาธิการ มากนะฮะดังนั้นเราอยากได้รับการช่วยเหลือจากองค์พระอินทร์สิ่งที่เราจะต้องมีคือคุณธรรมเจ็ดอย่าง คุณธรรมเจ็ดอย่างที่พราหมณ์จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆเลยคุณธรรมที่ทำให้พระอินทร์ได้เป็นพระอินทร์ก็คือหนึ่งความกตัญญูกตเวที พระอินทร์จะไม่ดูถูกพ่อแม่พี่น้องของตัวเองเด็ดขาดเลยสองพระอินทร์จะ ระงับความโกรธแม้ตัวเองจะมีความโกรธแบบมากเลย อีกคนหนึ่งด่าเราโอ้ย เฮียอย่างเงี้ยซึ่งได้ฟังแล้วก็เงียบ เดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึงเดี๋ยวเถอะมึงเราก็หลับตาแล้วก็พุทโธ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 จนความโกรธของเราหายไป จนกลายเป็นว่าไม่มีความโกรธหลงเหลืออยู่เลยพระอินทร์เป็นแบบนี้ ไหมคะพระอินทร์เป็นแบบนี้ท่านจึงเป็นผู้ที่มีกฤดานุภาพสูงเพราะท่านสามารถระงับความโกรธได้หรือเวลามีคนโกรธมาท่านจะไม่โกรธตอบคนคนนั้นเลยอย่างนี้นะคะอ่ะและสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือเราเห็นยักษ์ไหม เราเห็นยักษ์อยู่ซ้ายขวาขององค์พระพุทธรูปไหมคะยักษ์ตัวเล็กๆเลยเห็นไหมคะขออนุญาตนะนี่ยักษ์เห็นไหมคะ ยักษ์นี้ชื่อว่ายักษ์สิ นี่ยักษ์ผู้หญิงใส่แต่ผ้าถุงอยู่ข้างล่างแล้วก็มีหัวนมป่องๆอยู่ยักษ์นี้เป็นยักษ์สินี่เป็นยักษ์ผู้หญิงนะคะ ยักษ์นี้เป็นยักษ์อะไรเอ่ย อ่า